คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า สูตรปักหลักนะครับ หลักสุดท้ายนะครับ หน่วยล่าง ก็มีให้สองสูตรเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ งวดก่อนหลุดไปทั้งสองสูตรสำหรับหน่วยล่าง ทั้งสองสูตรนะครับ ถูกต่อเนื่องมาแล้วด้วยกันประมาณสิบงวดนะครับ สูตรแรกที่เรานำมาใช้ สิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกสอง ห้าหลักบวกกันนะครับ เลขคงที่ห้าตัวก็ได้ห้าเลขนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง หลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามหลักบวกกันนะครับ เลขคงที่อีกห้าตัวได้ห้าเลขเท่ากัน นำสองสูตรมาชนกันเหมือนเดิมนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร มาดูสถิติกันครับ เทียบกันแปดงวดแรกนะครับ อีกสองงวดจะไปทำเป็นตัวอย่าง แปดงวดนะครับ เทียบกันดู มาดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งกันนะครับ งวดแรกของสูตรที่หนึ่งนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก ได้ห้าเลขนี้ ส่วนสูตรที่สองได้ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขเก้านะครับ เหมือนกันถึงสี่เลขนะครับงวดนี้ ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ที่เข้ามาก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ หลัก หน่วยล่าง งวดที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ของสูตรหนึ่งนะครับ สูตรที่สองได้ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ขอตัวเลขชุดเดิมนะครับ งวดที่สอง ของสูตรที่สองนะครับ เหมือนกันก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด สามเลขนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เข้าเข้ามาเป็นเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้งวดที่สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สูตรที่สองได้ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เหมือนกันก็จะเป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด สามเลขนะครับ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เจ็ด ก็ได้ตัวเลขชุดเดิมนะครับ ทั้งสองสูตร มาดูงวดที่สี่นะครับ สูตรแรกได้ สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สูตรที่สองได้ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เหมือนกันก็จะเป็นเลขสาม เลขห้า สองเลขนะครับ งวดนี้เหมือนกัน สาม กับ ห้า ก็เข้ามาเป็นเลขสามนะครับ แบบนี้นะครับ เทียบกันดูนะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ หาวันที่หนึ่งเมษายน ใช้วันที่ สิบหก มีนาเป็นตัวตั้ง หกบวกหก บวกสามบวกสามบวกสาม หกบวกหกได้สิบสองนะครับ สามบวกสามบวกสามได้เก้า สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ก็ใช้เลขหนึ่งนะครับไปบวกเลขของที่ เลขคงที่ก็จะมีห้าเลขนะครับ ของสูตรที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง นะครับ หนึ่งบวกศูนย์คงที่ได้หนึ่ง ดึงหนึ่งมานะครับ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง ดึงเลขสองมานะครับ สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่ได้หก แล้วก็หกบวกสองคงที่ได้แปด ก็จะได้ห้าเลขนี้ หนึ่ง สอง สาม หก แปด ต่อไปสูตรที่สอง ห้าบวกสามบวกสาม ห้าบวกสามได้แปดนะครับแปดบวกสาม ได้สิบเอ็ด ก็ใช้เฉพาะเลขหนึ่งนะครับ นำหนึ่งไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกสองคงที่นะครับได้สามดึงสามมานะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ก็ได้แปดนะครับ สูตรที่สองก็จะได้สาม สี่ หก เจ็ด แปด ห้าเลขนะครับ จับสองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขหนึ่งมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขสองก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เริ่มต้นก็จะเป็นเลขสามนะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขหก ตัวต่อมานะครับ แล้วก็เลขแปดเหมือนกันอยู่สามเลขนะครับ สาม หก แปด เลขหนึ่งเลขสองมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขสี่กับเลขเจ็ดก็มีเฉพาะสูตรที่สอง ไปดูกันนะครับหนึ่งเมษายน รางวัลที่หนึ่งนะครับหก หก เก้า หก แปด เจ็ดเลขท้ายสองตัวสามหก เราหาหน่วยล่างกันนะครับเข้ามาก็เป็นเลขหกนะครับที่เข้ามา อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับหก หก เก้า หก แปด เจ็ดเลขท้ายสองตัวสาม แปดบวกแปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสาม ก็จับรวมกันนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบหกบวกสิบสี่เป็นสามสิบ สามสิบบวกสามได้สามสิบสาม ใช้เลขสามไปบวกเลขคงที่ ดึงสามมานะครับสามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับเราก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ ก็จะเป็นสาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ ต่อไปสูตรที่สอง หกบวกเจ็ดบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบนะครับนำ เลขศูนย์นะครับหลักหน่วยไปบวกเลขคงที่ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก แล้วก็หกบวกหนึ่งคงที่ ได้เจ็ด สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับเป็นของสูตรที่สอง ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับห้าหลักบวกกันก็จะมีสิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสามบวกสอง สูตรที่สองใช้สามหลักนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกศูนย์บวกสองนะไม่ใช่ศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง จับชนกันนะครับ เลขสามนะครับตัวแรกที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสี่ มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขห้า มีเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับเลขห้า เลขแปดกับเลขศูนย์ก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง สี่แปดศูนย์มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับสองหกเจ็ดมีเฉพาะสูตรที่สองเหมือนกันสามเหมือนกันสองเลขนะครับสามกับห้านะครับสิบหกเมษายน ผลนะครับเลขท้ายสองตัวแปดห้าก็เข้ามาเป็นเลขห้านะครับหน่วยล่าง มาหาของวันที่สองพฤษภาคมกันนะครับสองสูตรนี้ใช้วันที่สิบหกเมษายนเป็นตัวตั้งรางวัลที่หนึ่งออกสอง หก หก สอง สอง เจ็ดเลขท้ายสองตัวแปดห้า สองบวกสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปด สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ด สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหกนะครับก็ใช้เลขหกไปบวกเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสามคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม หกเจ็ดแปดหนึ่งสาม สูตรที่สอง สองบวกเจ็ดบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับก็ใช้เลขหก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม แปดเก้าหนึ่งสองสามนะครับเป็นสูตรที่สอง จับชนกันนะครับสองสูตร เลขหก มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับ เลขเจ็ด ก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง ตัวแรกเป็นเลขแปดนะครับที่มีเหมือนกัน เลขหนึ่งตัวต่อมานะครับเลข แล้วก็เลขสามนะครับ แปดหนึ่งสาม เหมือนกันอยู่สามเลข หกเจ็ดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เก้า สองก็มีเฉพาะสูตรที่สองถูกต้องนะครับเหมือนกันอยู่สามเลขนะครับแปดหนึ่งสาม ก็ครบแล้วนะครับสองพฤษภาคม สรุปนะครับ ปักหลักหน่วยล่าง งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นสูตร ใหม่ทั้งสองสูตรนะครับงวดก่อนไม่ได้ให้ไว้นะครับสองสูตรนี้นะครับตัวนี้สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่ด้วยนะครับ เรียงจากน้อยไปมากนะครับ ก็จะได้เลขหนึ่งเลขสามเลขแปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับ หน่วยล่าง หลักสุดท้ายนะครับของสูตรปักหลัก ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับ มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับ ติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นชุด ชุดสรุปแล้วนะครับ สองตัวบนกับสองตัวล่าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ